คุณต้องมาฟังเกี่ยวกับอาหารเสริมหน่อย ผมก็ เข้าไปว่าฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมก็น่าสนใจว่า มากินพอกินกระปุกแรก รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเมื่อก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่สองก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่นะฮะแล้วก็กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ ฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็คดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็วันที่11ที่แล้วนี่87
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ
ยาทุกตัวของอื่นตั้งแต่เจอกับบินไม่เคยกินเลยยานุเอาอันนี้อย่างเดียว ของความดันไขมันอะไรก็ตัดไม่กินเลย
ไม่กินเลย โอ้โห
กินแต่บินอย่างเดียว
ตอนนี้ยังฉีดอินซูลินอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เลิกแล้ว
ทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ ความดัน
87ความดัน103
103
สาเหตุที่คนเป็นเบาหวาน ก็เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับมากกว่าปกตินะ แล้ว เมื่อมีมากกว่าปกติ ก็ทำให้เกิดอาการข้างเคียงทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเยอะแยะมากมาย มีอาการติดตามมา เป็นชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะดูแลให้ เป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับ และสาเหตุ ผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย หลั่งสาร ที่ทำลายตับอ่อน คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาและ TNF อัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้งสองตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อน มันก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาล ไปป้อน เข้าสู่เซลล์ได้มากเท่าที่ควรเพราะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่ 1 ในขณะเดียวกันครับสารทั้งสองตัวเนี้ย มันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอ ในเลือด แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วก็ไปป้อนน้ำตาลเข้าไปในประตูเซลล์ให้ไปใช้ได้ เพราะนั้นน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือดมันเบาหวานในเลือด จึงสูง น้ำตาลในเลือดจึงสูงจากการทดสอบของเรานะครับที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลบิมสู่สีฟ้า เช้า2แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน2แคปซูล เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู เราก็พบว่าในวันที่ 15 เนี่ย มีการลดลงของสาร TNF alpha และ interferon gamma อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุ ที่ทำให้ อาการเบาหวานเนี่ยลดลง นะแล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้ว อาการเบาหวานก็ลดลง